หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือความบังเอิญ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับ มันมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมาก เป็นกฎทางจิตที่แม่นยำและคาดเดาได้ ซึ่งกฎข้อนี้แหละครับคือหลักการพื้นฐานที่ควบคุมทุกปฏิสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นๆ การทำความเข้าใจกฎข้อนี้จึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางช่วงชีวิตเราเจอแต่คนดีๆเข้ามา แต่บางทีก็กลับเจอแต่เรื่องแย่ๆ หรือเจอคนที่ไม่น่ารักใส่เราตลอดเวลา หลักการที่ว่านี้อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะครับ เพราะมันคือกฎที่มองไม่เห็นที่คอยกำหนดคุณภาพความสัมพันธ์ของเราอยู่เบื้องหลัง พูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่เราคิดและรู้สึกอยู่ลึกๆข้างในใจนะครับ มันจะถูกฉายภาพออกมาให้กลายเป็นโลกภายนอก ผ่านการกระทำและปฏิกิริยาของคนรอบข้างที่มีต่อเรานั่นเอง หลักการสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ โลกภายนอกที่เราเห็นและสัมผัสเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพสะท้อนโดยตรงของความคิดและความเชื่อที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเองครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนใจร้าย เราก็จะมองเห็นแต่การกระทำที่ไม่ดีของคนอื่น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความเมตตา เราก็จะมองเห็นแต่ความดีของคนอื่นเช่นกันครับ สิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่ความขัดแย้ง ล้วนมีรากฐานมาจากสภาวะจิตใจของเราเองทั้งสิ้น กฎข้อนี้ทำงานเหมือนกับกฎฟิสิกส์เลยครับ อย่างเช่น กฎแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็ทำงานของมันอยู่เสมอ ความคิดของเราก็เปรียบเสมือนการกระทำแรกเริ่มเป็น action ส่วนการตอบสนองของจิตใต้สำนึกก็คือปฏิกิริยาหรือ reaction ที่สะท้อนกลับมา สิ่งที่เราประทับลงไปในจิตใต้สำนึกซ้ำๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สุดท้ายมันก็จะถูกแสดงออกมาเป็นสภาวะ เป็นประสบการณ์ และเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตของเราครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกตามแบบนี้นะครับ จิตสำนึกของเราเนี่ยก็คือคนสวนที่มีหน้าที่เลือกเมล็ดพันธุ์ ซึ่งก็คือการเลือกความคิดที่เราจะเอามาปลูกฝังในใจ ส่วนจิตใต้สำนึกก็คือผืนดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แต่ผืนดินนี้ไม่จะตัดสินนะครับว่าเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกลงไปนั้น ดีหรือไม่ดี เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความรักหรือความเกลียดชัง หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวคือทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตขึ้นมา ดังนั้นการเลือกความคิดอย่างมีสติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ประโยคนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่คำแนะนำทางศีลธรรมนะครับ แต่มันคือคู่มือการใช้งานกฎแห่งจิตใจอย่างเป็นรูปธรรมเลย ถ้าเราอยากได้รับความเคารพ เราก็ต้องรู้สึกเคารพคนอื่นก่อน ถ้าเราอยากได้รับความจริงใจ เราก็ต้องรู้สึกจริงใจกับคนอื่นก่อน เมื่อเราส่งความรู้สึกและความคิดที่ดีออกไปให้ผู้อื่น เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์นั้นลงในจิตใต้สำนึกของตัวเอง และกฎนี้ก็จะทำหน้าที่ของมัน สะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่ประสบการณ์ของเราเองครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักการและทฤษฎีกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า หลักการเหล่านี้จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ผ่านกรณีศึกษาที่น่าสนใจ สอง เรื่อง ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่ส่งผลกระทบสู่โลกภายนอกได้อย่างชัดเจนครับ เรื่องราวแรกเป็นเรื่องของเลขานุการสาวคนหนึ่งครับ เธอเป็นคนทำงานเก่ง มีความสามารถ แต่กลับต้องเจอปัญหาใหญ่ในที่ทำงาน นั่นก็คือเธอเข้ากับเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนอื่นๆไม่ได้เลยครับ มักจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกนินทา ใส่ร้ายป้ายสีอยู่เสมอ ทำให้บรรยากาศการทำงานของเธอนี่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและไม่มีความสุขเลย จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดก็มาจากคำพูดภายในของเธอเองครับ ในใจของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความคิดที่ว่าฉันเกลียดผู้หญิง ความคิดนี้ถูกส่งไปยังจิตใต้สำนึกของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วมันก็สร้างความเป็นจริงที่สอดคล้องกันออกมา นั่นก็คือสภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงานหญิงของเธอเอง แล้วจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเธอเริ่มเปลี่ยนคำพูดภายในของตัวเอง เธอเริ่มตั้งจิตอธิษฐาน แผ่ความรัก ความสงบ และความปรารถนาดีไปให้เพื่อนร่วมงานเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ในเวลาไม่นาน สภาพแวดล้อมในที่ทำงานของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพื่อนร่วมงานเริ่มเป็นมิตร ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเป็นอย่างดี นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากว่า การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงโลกภายในจริงๆครับ มาดูกรณีศึกษาที่สองกันครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เป็นเรื่องของพนักงานขายคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเจอกับทางตันในหน้าที่การงาน เขารู้สึกว่าผู้จัดการของเขาเนี่ยปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่เป็นธรรมเอาซะเลย ชอบพูดจารุนแรงและดูถูกความคิดของเขาอยู่เสมอ ทำให้เขารู้สึกขุ่นเคืองใจและหมดกำลังใจไปเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไร เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ เวลาที่เราไม่ชอบใครสักคนเนี่ย เราก็จะมองเห็นแต่ข้อเสียของเขาเต็มไปหมด พนักงานขายคนนี้ก็เหมือนกันครับ ในใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดลบต่อผู้จัดการ เขาด่าทอ ประณาม และตัดสินผู้จัดการอยู่ในหัวตลอดเวลา และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็คืออาชีพการงานของเขาหยุดชะงัก และผู้จัดการก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างที่เขาคิดไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเลย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนความคิดภายในครับ เขาเริ่มสวดภาวนาและอวยพรให้ผู้จัดการของเขาประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างจริงใจ และในที่สุดจิตใต้สำนึกของเขาก็รับเอาความคิดใหม่นี้และสร้างผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมา ผู้จัดการเรียกเขาเข้าไปพบ ชื่นชมการทำงานและเลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายระดับภาค นี่คือพลังของการเปลี่ยนทัศนคติที่เรามีต่อผู้อื่นครับ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆ จากทั้งสองกรณีศึกษาที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการควบคุมความคิดและอารมณ์ของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งสิ่งนี้ล่ะครับที่เราเรียกว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์ มันคือความสามารถในการควบคุมปฏิกิริยาของเราต่อสิ่งเร้าภายนอก ไม่ใช่การปล่อยให้สถานการณ์หรือคนอื่นมาควบคุมเรา นี่คือหลักการสำคัญที่สุดของวุฒิภาวะทางอารมณ์เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้ามีคนมาพูดจาไม่ดีใส่เราคำพูดของเขาเป็นแค่คลื่นเสียงที่ลอยมาปะทะหูเราเท่านั้น มันไม่มีพลังในตัวเองเลย แต่ถ้าเราเก็บคำพูดนั้นมาคิด มาตีความ เราก็จะเริ่มรู้สึกโกรธ เสียใจหรือรำคาญใจ นั่นหมายความว่าเราต่างหากที่เป็นคนอนุญาตให้คำพูดของเขาเข้ามาทำร้ายเรา พลังของเหตุการณ์ภายนอกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราอนุญาตผ่านความคิดของเราเองครับ เมื่อเราลองมาแยกแยะกระบวนการของความโกรธดูนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่ปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เกิดขึ้นทันที แต่มันเป็นชุดของการตัดสินใจภายในที่เราเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกคือเราเลือกที่จะคิดถึงคำพูดนั้น ขั้นที่สองเราตัดสินใจที่จะโกรธ ขั้นที่สามเราสร้างอารมณ์โกรธขึ้นมา และขั้นสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะแสดงมันออกมา ทุกขั้นตอนเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ จึงไม่ใช่การยอมแพ้หรือการอดทนนะครับ แต่เป็นการเลือกที่จะรักษามาตรฐานทางจิตใจของตัวเองเอาไว้ คือการเลือกที่จะอยู่ในจุดที่สูงกว่า ไม่ยอมให้ใครมาฉุดเราลงไปคลุกโคลนตมทางอารมณ์กับเขาด้วย เป็นการรักษาสภาวะจิตใจของเราให้สูงส่งและสงบนิ่งอยู่เสมอ มาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามตามมาว่า แล้วถ้าเราต้องเจอกับคนที่เป็นแบบนี้จริงๆล่ะ คนที่ชอบสร้างปัญหา คนที่มองโลกในแง่ลบอยู่ตลอดเวลา เราจะใช้หลักการเหล่านี้กับพวกเขาได้อย่างไร เรามาหาคำตอบกันในหัวข้อนี้ครับ วลีนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันทรงพลังมาก มันเป็นการเปรียบเทียบคนที่มีปัญหาทางจิตใจ กับคนที่มีความพิการทางร่างกาย ซึ่งการมองแบบนี้จะช่วยให้เราเปลี่ยนมุมมองกับพวกเขาได้เลยครับ จากความเกลียดชังหรือการตัดสินมาเป็นความเห็นใจ ความเมตตาแทน ลองคิดดูสิครับ เช่นเดียวกับที่เราจะไม่ไปประณามคนที่มีความพิการทางร่างกาย เราก็ควรจะมีความเมตตาต่อคนที่มีความบกพร่องทางจิตใจเช่นกัน แต่เรื่องที่จะตอบสนองด้วยความเมตตาแทนที่จะประณาม จะช่วยรักษาสภาวะจิตใจของเราให้สงบและมั่นคง ไม่ปล่อยให้ความวุ่นวายของคนอื่นมาทำลายความสงบสุขภายในของเราได้ครับ คนที่มีจิตใจบิดเบี้ยวเหล่านี้ จริงๆ แล้วพวกเขากำลังทุกข์ทรมานอยู่ภายในนะครับ พฤติกรรมเชิงลบต่างๆ ที่แสดงออกมา มันเป็นเพียงอาการของความทุกข์นั้น ลองนึกภาพดูสิครับว่าการต้องใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลามันจะทรมานแค่ไหน เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของพวกเขาได้ง่ายๆครับ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากครับ มันคือการที่เราพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำนะครับ แต่การเข้าใจ จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น แทนที่จะตอบโต้กลับไปด้วยอารมณ์ มันทำให้เราสามารถตอบสนองด้วยความสงบและสติปัญญาได้ ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ ตั้งแต่เรื่องกฎแห่งจิตใต้สำนึก กรณีศึกษาต่างๆ ไปจนถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ ล้วนนำเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดจุดเดียวครับ นั่นก็คือพลังที่อยู่ภายในตัวของเราเอง ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพยายามไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะครับ แต่อยู่ที่การยืนหยัดอย่างมั่นคงในเป้าหมายและคุณค่าของเราเอง ไม่ยอมให้คำพูดหรือการกระทำของใคร มาทำให้เราไขว้เขวไปจากเส้นทางแห่งความสงบสุข และความดีงามที่เราได้เลือกเดินแล้ว และคำถามสุดท้ายนี้ ผมจะขอทิ้งไว้ให้ทุกท่านได้ขบคิดกันนะครับคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือบทสรุปของพลังและความรับผิดชอบส่วนบุคคล ที่เป็นแก่นแท้ของการสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีความสุข และหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบของคำถามนี้ในใจของตัวเองนะครับ